เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจากเธอ ลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามเศร้าลงลอยลงริมฝั่งโขงยามแล ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม
พวกเราเหล่ามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใด ถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีพ่อพระจอมสยามพร้อมพรึบ ดังมือเดียวยามอยากเห็นช่วยบ่นายบ่ไหว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการคุยสบายสบายแอดนครพนมผมวัชรินทร์เจียวิริยะบุญญานะครับ พาท่านผู้ชมมาวันนี้นะฮะมาที่ลานปรับปรุงภูมิทัศน์ที่หน้าพระธาตุพนมนะครับวันนี้เจอของหนักครับผู้การสนธยาศรีเจริญนะครับ เกณฑ์น้องๆทหารนะครับเอามาช่วยทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบนายมาตั้งแต่เช้า นี่เวลาหกโมงครึ่งนะฮะยังปรับปรุงสวนภูมิทัศน์แล้วก็เทปูนอยู่นะครับท่านจะเร่งนะครับเพื่อทำให้การ ปรับปรุงสวนนี่ให้เสร็จก่อนวันที่ ยี่สิบสาม ครับเพื่อส่งงานเพราะท่านบอกว่าภารกิจของท่านจะจบลงวันที่ ยี่สิบสาม เนี้ยไฟฟ้าเสาไหนถ้าหากกีดขวางท่านรื้อ ท่านถอนนะฮะใครไม่ทำวันนี้ท่านมสี่สี่นะ <laughs> ท่านสั่งโหดนะวันนี้ท่านบอกว่าท่านต้องเสร็จต้องจบนะครับใครขวางไม่ได้ เพื่อความสวยงามเพื่อให้การปรับปรุงภูมิทัศน์จบสิ้นนะครับ เพื่อชาวจังหวัดนครพนมครับท่านว่างั้น ใคร ใครสาบานต่อหน้าไม่เปิดหน้าเดี๋ยวผู้การจำไม่ได้
ไม่ จำไม่ได้อีก
เออเรียกไม่ทันเป็นไงเน่
ครับ โอเคครับก็จะปรับ
หก หกโมงแล้วนะหกโมงกว่าแล้วนะ
หกโมงแล้วเดี๋ยวเก็บรายละเอียดสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราคงได้พักทานข้าวกัน
เออ เออทานข้าวทานเยอะไหมนี่
ครับ โอ้ลูกน้องน่าจะทานได้เยอะอยู่ครับใช้กำลังใช้กำลังเยอะ
เออ เออ
ครับ
สนุกไหม
โอเคครับ
<laughs> สนุกมาก
ครับครับ
นี่ก็ เป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงภูมิทัศน์ด้วย
อามารับมาแล้ว ตอนนี้สิ่งที่เราวัดเราขาด ก็คือเดี๋ยวต้องพาผมจะต้องพาเดินเอง หนึ่งการถ่ายรูปเสาอินทขีล
ครับครับครับ เห็นสระน้ำเห็นอะไร เดี๋ยววางวางไว้ด้านหลังได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานี่เดี๋ยวนี่ออกก่อนตอนเนี้ย เปลี่ยนต้นไม้เป็นต้นปาล์มมาเป็นต้นลีลาวดีพี่
ใช่ ถูกต้องแล้ว
ต้องเอาไปเป็นไม้ปาล์มมันยิ่งสวยนะ
เออ
ก็ไปยกแผ่นสี พลาสติกออกเร็วไป
ครับ
เลาะกำแพงคนหนึ่ง เฮ้ย เลาะกำแพงคนนึงที่มีต้นหญ้าออกไม่เห็นอิสระแรง จะค่อยมาปัดกวาดแล้ว
อืม
ปัดกวาดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วต้องให้
เรา
คนได้มาแล้ว
ถ้าเราไม่ได้มากับผู้การนี่สงสัยเราจะไม่ได้มาดูนะ อันนี้พระนอนพระนอนเราได้ยินเลยแต่ไม่ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร
ก็คือเนี่ยคือที่สำหรับให้ พระอรหันต์ที่มาสร้าง
ท่านผู้การบอกว่านี่เป็นพระนอนแต่ความจริงเป็น ที่ที่พระอรหันต์มานอนสมัยก่อน
ใช่
ก็มีสามที่ครับ
นะ สามที่
ตรงกระตึกที่เราไปดูมา
อ่าฮะ
ที่นี่แล้วก็ตรงต้นมะขามใหญ่ตรงหน้ากุฏิใหญ่
โอ้สามที่ห้าห้าอรหันต์ใช่ไหมทั้งห้าองค์
สามจุด ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ากี่องค์แต่ว่าจะอยู่จะ
เมื่อกี้ท่านผู้การบอกห้าองค์
ครับจะอยู่จะอยู่ในสามที่นะครับ
แต่แล้วทำไมเราไม่ได้เปิดให้ให้ประชาชนเข้ามาสักการะ
เราเราเปิดเฉพาะช่วงงานทาสครับ
โอ้ผมก็ว่าเอ้ผมเกิดวันอังคารผมก็อยากมาไหว้
เดี๋ยวผมจะกว่าผมจะหากุญแจได้กันนานครับ
เออครับครับอันนี้รอยพระพุทธบาทนี่เราเราเราจำลองและครอบ
จะจะคือจำลองแล้วก็ครอบ ครับ
แต่ของจริงอยู่ข้างใน
ถูกครับ
แล้วทำไมไม่เปิดท่าน
ก็
หลวงพี่
ไอ
ดูแลเหรอ
เคยเคยเปิดไปแล้วครับแต่ว่า ไอ้นี่ครับ คนก็เข้าไปนอนมันใน
อ๋อเราดูแลไม่ทั่วถึงแล้วจะเปิดตอนไหน
ไม่ใช่
ก็ช่วงนมัสการเทศบาลไอ้นมัสการองค์พนมไอ้พระธาตุพนมนะครับ
ไม่ใช่พระนอนแล้วคนเข้าไปนอน
ครับครับก็แปลว่าถ้าผมจะมาบูชานี้หรือมาไหว้ก็ต้องรองานเทศกาล
ก็
เอาผ้า
เข้ามา
เอาผ้าเย็นที่สะอาดมาเช็ด
คือติดต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่เข้าได้
ซึ่งมีเสาไฟไฟฟ้าที่เราได้ขอกันแล้วให้เขาย้ายออก ห้าต้น เดี๋ยวก็จะมีสายโทรศัพท์กับเสาโทรศัพท์ ซึ่งเรามีความจำเป็นจะต้องขยับ จะขยับด้วยวิธีใดก็ได้ของพี่ จะใช้ชั่วคราวก่อนก็ได้เรามีเสาเรามีเสาพญานาคอยู่ พี่จะมาไม่ยังไม่สามารถมีงบพี่จะตั้งงบยังไงแต่พี่ต้องขยับให้ผม ขยับก็หมายความว่าต้อง ยึดโยงให้เรียบร้อยให้มีความสูงที่เหมาะสมไม่ใช่มันห้อยอยู่กับดินเงี้ยแล้วเราเอียงกระเทเร่เงี้ยแล้วเราจะจัดสวนตรงด้านนั้นมันก็จัดไม่ได้ นั้นมีความจำเป็นที่โทรศัพท์จะต้องให้ความร่วมมือเราละอย่างอย่างอย่างขอร้องด้วย โทรศัพท์มีความคิดอย่างไรเอาบอกเอาไปสองลักษณะแล้วถ้าติดงบประมาณพี่จะต้องจัดระเบียบผมในในมุมที่มองแล้ว สวยงาม ไม่กีดขวางการจัดสวน แต่จะพี่จะขยับย้ายสายโทรศัพท์เมื่อไหร่อันนั้นเป็นเป้าหมายต่อที่สองที่จะต้องของงบประมาณหรือจะโยกไปอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่บอกพี่ว่ายังไงพี่ก็ต้องทำเพราะวันที่สิบหก พระเทพท่านมีพระราชทานให้ผู้ว่าเป็นผู้แทนพระองค์ไปรับ แผ่น วางศิลาฤกษ์ สร้างหอสมุดของพระอาจารย์เนี่ยนำมาประกอบพิธีที่นี่ เรามีความจำเป็นจะต้องย้ายเสาไฟฟ้าอยู่แล้วซึ่งเราได้แจ้งมาสองการ จัดงานราชพิธีแล้วยังไงเราก็ต้องทำแล้วเรื่องไปขับไม่ได้แล้วถูกไหม แต่เราจะทำยังไงให้เรามองถึงว่า ข้างหน้าก็เป็นความจงรักภักดีแต่เราทำซะก่อน มันจะได้เอื้อกับการจัดสวนที่จะรองรับงานพิธีวันนั้นด้วยเลยได้ไหม เพราะงานวันที่ยี่สิบสาม <laughs> เราก็เพิ่งรู้จากผู้ว่าเมื่อวันไหนที่ท่านพาเครื่องบินพี่ไปดู
ครับ
วันวันอังคารเนาะสิบสอง
ตั้งแต่ร้านจงรัก
สิบเอ็ด
ครับห้างทองจงรักมาถึงซุ้มประตู จะไม่มีการย้ายนะครับเป็นการรื้อออกทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น เสาไฟที่จะใช้เกาะสายสื่อสาร ทุกเครือข่ายจะไม่มีเสารองรับ เพราะฉะนั้นระบบสื่อสารทั้งหมดต้องวางแผนว่า คุณจะเอาสายไปทางไหน คือเราไม่มีเสารองรับแล้วก็มีสองสองทางคือหนึ่งทำ underground สอง ย้ายไปฝั่งที่โรงเรียนท่าน คือจะต้องไม่มีสายผ่านตรงนั้นในจุดนั้นทั้งหมด
อันที่สองถ้าพี่จะผ่านพี่ต้องอ้อม
ไปไม่ได้ครับเพราะไม่มีไม่มีเสารองรับเพราะตอนนี้สายมันผ่านมาข้างหน้าห้องสมุด
ตรง
คือต้องเอาออกทั้งหมด
ตรงสนามตะกร้อไม่ไม่มีเสาการการไฟฟ้านะครับ สนามตะกร้อครับ
ไม่มี
ถ้าเขาเป็นความลำบากก็อนุโลมว่าคุณก็ตั้งรองรับให้ดู
ไม่มีครับ
underground อย่างเดียว
ตรงเส้นนี้ก็ไม่มีเหรอครับต้นเก่า
ไม่มี มันจะมี
อ้อมอ้อมหลังมาข้ามถนนมาได้ไหม
คือคือคือเรามองอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้มีเสาอยู่ห้าต้นเสาแรงสูง และมีเสาขององค์การอยู่ต้นหนึ่งอยู่ทางแยกนะครับ อยู่ที่มุมมุมที่สร้างห้องสมุดตอนนี้เนี่ยภูมิภาคเนี่ย จะรื้อระบบออกทั้งหมด ระบบแรงสูงต้นสุดท้ายจะอยู่ที่มุมร้านทอง นะครับในฝั่งทางนี้จะไม่มีเสาไม่มีระบบอีกแล้วนะครับ แล้วก็ ต้นที่ดึงมาจากมุม โรงเรียนนะครับคือแยกที่ดึงมาที่ต้นมะแฟงเสาเมียดนั้นอันนี้ก็รื้อออกหมด คือไม่มีการย้ายนะครับเป็นการรื้อเลย นะครับ เพราะฉะนั้นในเอเรียนี้จะไม่มีเสาของภูมิภาครองรับสายสื่อสารทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสื่อสารต้องวางแผนว่า คุณจะเอาสายไปไว้ที่ไหน เพราะว่าไม่มีเสารองรับ มันก็ก็มีสองทางก็คือหนึ่งที่ผมว่าเป็น underground สอง คุณแท็บที่แยกตรงนั้นมาที่หน้าโรงเรียนท่าพนม นะครับแล้วไปข้าม อยู่จุดใดจุดหนึ่งระหว่างร้านจากร้านทองไปนะครับถึงจะมีเสารองรับ
สัญญา นะ ไปทำซะก่อนบอกก่อนแล้วกันว่าผมนั่งอยู่กับบอร์ดคสช แล้วก็นั่งอยู่กับพวกเนี้ย ไปทำซะก่อนแก้ปัญหาให้ผลก็ว่าระยะข้อเท็จจริงก็คือไฟฟ้าจะไม่มีละในการพัฒนาพระธาตุพนมเมืองนครพนมน่าอยู่ตรงเนี้ยเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเกิดความสวยงามอันที่สองก็คือ ไปวางแผนซะ ว่าอนาคตคุณจะทำอย่างไรกับสิ่งที่มันจะเกิดอันที่สามคือระยะแก้ปัญหาเนี่ยผมได้เกี่ยวกับเสาไฟ ตัวมังกรผมได้
ไม่ได้ ผมพูดนะ
รับไหวไหมไปดูก่อน
ขนาดเสาโทรศัพท์เอง ของโทรศัพท์เองยังเอ็นเลย
ไหวไหมพี่พี่
มันก็จะผมว่ามันจะไม่สวยเหมือนเดิมอะครับคุณการครับ
ไม่ไม่ครับ มันไม่สวยหรอกแต่ว่า ผมกลัวมันรับไม่ไหว
ครับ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 
ขนาดเสาขององค์การเองเสาปูนยังเอ็นเลยไม่
มามามา
ก็ไม่มีเลย
คืออย่างนี้เราเราอย่าไปคิดว่าไม่สวย แต่ถ้าเกิดเราไม่ให้บอกว่าไม่สวยยังไม่ก็ทำเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเรื่องจัดสวน ยังไงเราก็ต้องให้เขาทำ
ผมว่ามันจะช้าเรื่องจัดสวนด้วยครับ
ใช่มันจะไปต่อไม่ได้งานก็จะไม่เสร็จทั้งระบบเลย พี่ก็ต้องไปทำตามที่ผมว่าเนี่ยถ้าบอกว่ารับไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีการให้มันรับได้ แล้วเราก็จะทำให้เราสามารถไปต่อได้ เราไม่รู้นะเราเดินเต็มที่นะใครเบี้ยวผมก็เบี้ยวด้วยนะผมบอกก่อนแค่นั้นผมเหนื่อยมาเยอะแล้วเก้าเดือนแล้ว เก้าเดือนผมเหนื่อยมาเยอะทั้งเหนื่อยแรงเหนื่อยยุทโธปกรณ์เหนื่อยเงินเหนื่อยทุกอย่างแต่ถ้าใครนิดๆหน่อยๆไม่ช่วยผมผมก็จะชนผู้ใหญ่หมดเลยเอาบอกก่อนแล้วกันนั้นเราว่าเรา เราไม่ฟังแล้วตอนนี้เราเหลือเวลาไม่กี่วันเราจะไม่ฟังแล้วเวลาน้อยเราจะต้อง ขอความร่วมมือทุกคนต้องทำนะเวลานี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไฟไม่ติด อันนี้จะเกิดอะไรขึ้นไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปว่ากัน อันที่สองคือสายไฟเก็บไม่เรียบร้อยจะเป็นอันตรายต่อคน ที่ไปถูก คนถูกจากการจับหรือคนถูกจากน้ำเปียก เกิดขึ้นสองอย่าง ผมไม่ใส่ใจเรื่องอะไรแล้วผมใส่ใจเรื่องมาจัดระเบียบให้เรียบร้อย แล้วก็จะต้องจัดแต่งปลูกต้นไม้ใหม่เพราะผมจะใช้เงินซื้อต้นไม้เพิ่มเติมจากเมื่อวานที่มีอีกสองแสนห้า ก็จะลบเหลี่ยมลบมุมทุกจุดให้สวยงาม มาเดินดูเมื่อวานกันแล้วนั้นมีมีความจำเป็นที่จะต้อง ไฟต้องติด เหตุผลเพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่ ก่อนวันพระคือวันที่ยี่สิบห้าเดือนนี้ จังหวัดกับทางพวกเราทั้งหมด นครพนมจะจัดงานประเพณี บวงสรวงพระธาตุ สวดมนต์ขอพรพระธาตุตอนคืน ตอนเช้าใส่บาตรให้เหมือนหลวงพระบางให้ได้ โดยจะถ่ายทำตั้งแต่ร้านอาหารริมโขง โรงแรมริมโขงมาประเพณีที่นี่มีอาหารเช้าที่นั่นตักบาตรที่นี่สวดมนต์ที่นี่เพื่อจะรองรับโครงการปั่นจักรยานท่องเที่ยวของผู้ว่าที่จะปั่นจักรยานมาตามลำน้ำโขง มาเที่ยวพระธาตุพนม โดยเราต้องการสามอย่างคือนครพนมจะต้องมีเมืองเศรษฐกิจพิเศษ อันที่สองจะต้องมีเมืองแห่งการผลิตอาหารที่สมบูรณ์แบบอันที่สามก็คือเมืองแห่งการท่องเที่ยวสามด้าน วัฒนธรรม ศาสนาศึกษา โรงเรียนแล้วก็รักษาพยาบาลสุขอนามัย นั้นเราจะเริ่มทำยี่สิบสี่โดยทททจะมาถ่ายสารคดีท่องเที่ยวครั้งยิ่งใหญ่ของเรา นั้นเราจะไปจะต้องให้ไฟติดที่ยี่สิบสี่โดยจะลองซ้อมกันวันที่ยี่สิบสามก็คือมาลำยี่สิบสาม ไฟต้องติด นะบอกพี่ต้นไปแล้วว่าไฟด้านหน้าต้องติด เส้นกลางต้องติดทั้งหมด นะครับแล้วก็ไฟตะเกียง นั้นต้องเห็นใจกันนะการรับผิดชอบไฟฟ้าต้องให้ผมสองวันพรุ่งนี้กับวันเสาร์ต้องวันนี้คืนนี้เดี๋ยวไปไล่ดูกันวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งต้องเอาให้เรียบให้ได้ให้รู้เลยว่าไฟตรงไหนไม่ติดเพราะอะไรซ่อมแก้ให้มาตรฐาน ที่ไม่ต้องใส่ใจเรื่องเงินจะขอเงินผมเพิ่มนิดหน่อยไม่เป็นไรผมไม่ว่าอะไรอย่าไปบอกว่าอย่าไปคิดว่าทำฟรีนะไม่อยากทำไม่เอา ติดขัด อย่าไปแบกภาระว่ามา ผมหาให้ อย่าอิดออดอิดออดเมื่อวานผมโทรศัพท์โยนโทรศัพท์พี่ทิ้งเมื่อคืนคืนแล้วไม่คุยด้วยแล้ว โยนทิ้งเลยไม่คุยด้วย
ครับปลายสายอยู่นี่ตอนนี้นะเบอร์สิบหก
สิบหกใช่ไหม
ทำมาเผื่อไว้ให้
อันนี้ปลายสายของผม
ไม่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 คนละอัน
ไม่ไม่อันนี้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 ไม่ใช่นะนี่เป็นเศษมันแต่ผมเนี่ยกลบดินไว้ในนี้เบอร์สิบหกเพื่อให้ใช้งานอนาคต
อืม
คือผมสำรองผมเองไว้เอง
อ๋อ แต่งั้นเพราะว่าไม่งั้นมันต้องทำเป็นไอ้ junction box ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่แบบนั้นนะครับ
อ่า
นะต้องต้องตั้งงบขึ้นมาตัวนี้
เพราะว่า เพราะว่าถ้ามีการแสดงทุกคืนใช่ไหม มันต้องเอาไฟจากตรงนี้
เบอร์สิบหกเหลือเฟืออยู่แล้ว
เพื่อติดตั้งไฟพา อย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้วางตรงนี้
อันนี้ผมก็ผมผมผมเองก็เบิ้ลเบิ้ลจากสายเบอร์สิบหก วันนั้นน่ะตาโตน่ะฝากสายเบอร์ สี่คูณสี่มาก็ต่อให้แล้ว
ใช่ อันนี้คือไฟตะเกียงใช่ไหม อันนี้คือไฟตะเกียงตัวนี้ครับ
ตัวนี้ช่างโตว่ามันไฟตะเกียง
ครับ
อันนั้นศาลา
ส่วนตัวนี้คือไฟศาลา
ไปศาลา
ใช่
แล้วแล้วไป
แล้วเมนมา
นี่แหละผมก็ไม่รู้ว่าจากนั้นมานี่มันตัวนี้หรือเปล่า
จากนู้น
จากที่ผมต่อให้
ไม่ไอ้นี่ทีเฟสเนี่ยทีเฟสไม่ใช่มาจากโน่น
ก็ผมต้องเช็คหัวท้ายตู้
เออ
เอามาใช้ตัวนี้ไหมถ้าไม่ใช่ก็ต้องหาใหม่
เพราะตอนนี้สำคัญว่าคนเดินเขาวางสายมาทางไหนใช่ตัวนี้หรือเปล่า
อันนี้
ใช่ไหมใช่ใช่ไหม
ในช่างโตว่าตัวศาลา
จากศาลาออกมาคือตรงนี้ใช่ไหม
ครับแล้วจากตู้จากไอ้ตรงที่ฝากผมมาแล้วครับอยู่ไหนครับเส้นนั้นอ่ะ
อันนี้ผมไม่รู้แกไม่บอก
นี่แหละ
ไม่ใช่ตัวนี้มั้งศาลาไม่ใช่เพราะศาลาเป็นซิตี้เฟส
คืออย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับว่า ไฟเรามาเนี่ยเป็นสายสี่เส้นอยู่แล้ว
ครับ
แต่นี่จากศาลาลงมานี่เราหาไม่เจอ เพราะว่าจากศาลา
นี่ในนี่ในผมถามแกแกบอกว่าอย่างนี้
เพราะว่าจากจากศาลามันเป็นตู้ซิงเกิลนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่สามเส้นสี่เส้นแบบนี้
ครับแกแกใช่แค่รวม
อันนี้ถ้าถ้าถ้าเราว่าตัวนี้ออกถ้าถ้าเราบอกว่าตัวนี้เป็นศาลาแล้วเมนหาไม่เจอ
เหลือสองเฟส ครับ
หรือเป็นตรงนั้นของเมน
เมนเมน เมนหายหายไปไหน
ปกติถ้าเราดูว่าตัวนี้เป็นตะเกียงก็ตัดไปนะครับตอนนี้มันต้องมันต้องมีสองเส้นให้เราเห็น
ครับ
อันนี้เราเห็นเส้นเดียว
ครับ
อีกเส้นหนึ่งไม่เห็นเหมือนกันครับ
เนี่ยรอถามทั้งตัวเหมือนกัน
แต่ถ้าบอกว่าตอนนั้นไม่เป็นของผมอันนี้ในศาลาไม่เห็นก็มีค่าเท่าเดิม ก็แปลว่าต้องหา
คือเส้นเมนไหลเมนหลักนะมันไม่เห็นอย่างนี้นะ
ต่อให้ตัวนี้ไม่ใช่เมนหลักก็
คนไม่รู้หรอกว่ามันเหนื่อยเวลาทำ นะ คนเราอะ พออยากรู้ว่ารู้ว่างานมันเสร็จ แล้วก็ติ แล้วก็ชอบด่า นะไม่รู้ว่าคนเขาทำนะเขาเหนื่อยอันนี้ผมก็บอกว่าเมื่อกี้ผู้การบอกอย่าท้ายอย่าทายผมบอก ผมนะว่าที่สิบโทนะ ผมมีหน้าที่ครับผมต้องบอกว่าผมเชิดชูคนทำงานคนดี ใครทำงานใครดีผมก็ถ่าย ท่านห้ามผมไม่ได้เพราะผมว่าที่สิบโทไม่อย่างมากก็แค่ปลด
สารรดน้ำให้เขาไม่ฉีด
เป็นไงพี่เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเดินเดินอยู่คนข้างนอกเขาบอกเฮ้ย มีเสียงจากชาวบ้านเขาว่าอะไรนะพี่
ก็บอกว่ามีทหารเนี่ยมารับเหมาก่อสร้าง ผมก็เลยรู้สึกรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมคนในพื้นที่ไม่
ไม่เข้าใจ
ไม่ไม่ไม่เข้าใจครับก็เลยอยากฝากท่านเลยครับช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยครับว่าพวกเราทำงานเพื่อเพื่อแผ่นดินครับทำงานเพื่อฝากสิ่งที่ดีงามไว้ในแผ่นดินทำงานเพื่อสังคมครับท่านพลตรีสนธยาศรีเจริญครับท่าน
อ่า ครับ ครับ ค่ะ ครับ ครับ
ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกนครพนมท่านแบบ ทำงานแบบทุ่มเทครับ
ครับผมเห็นแล้วตีสองตีสามก็อยู่
ครับครับผม ครับตีสองตีสามทุกวันครับ
เอ่อเก้าเดือนแล้วที่ท่านอยู่ที่นี่
ครับผม ครับ
อยู่กับเรานะ
ครับ
แล้วไม่ได้รับเหมา
ไม่รับเหมาครับ
<laughs> มาช่วย
มาด้วยใจครับ
เอ่อแล้วเรามาทำด้วยใจนะ
ครับผมครับทำด้วยใจครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับไม่ได้รับเหมานะพ่อแม่พี่น้องครับอย่าคิดว่าทหารมารับเหมา
ครับครับ ครับ
ทหารมาช่วยนะครับปรับปรุง
ครับ
แล้วก็ทำให้สิ่งที่มันค้างคาพวกเราไม่สวยงามนี่
ครับผม
ทำให้สำเร็จรุ่ล่วงภารกิจนี้ท่านทำด้วยหัวใจใช่ไหม
ครับผม ครับหัวใจครับหัวใจอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
คืออยากให้เป็นขึ้นเป็นมรดกของโลกด้วยซ้ำนะครับ
ครับครับ
แล้วก็เห็นพี่น้องประชาชนหลายคนครับที่เอามีน้ำดื่มนะครับมีกับข้าวเล็กๆน้อยๆมาฝากก็ชื่นใจครับ
เอ้า ครับ ครับมีกำลังใจนะ
แค่นี้ ครับแค่นี้พวกเราก็หายเหนื่อยแล้วครับครับฝาก
เอาใครอยากมาฝากนะก็มาฝากนะครับ
ครับผมโอ้ยินดีเลยครับยินดีเลยครับผมเป็นครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ ให้กำลังใจนะ เอาอย่างนั้นเฮพร้อมกันไม่เหนื่อย ขอบคุณมาก คุมเพื่ออะไรนี่ผมก็เห็นว่ามันเป็นปูนแห้งเร็วอยู่แล้วคุมเพื่ออะไรอีก
ใช่ เพื่อไอ้นี่ไอ้เผื่อมันลงฝนมันตกแล้วน้ำปูนมันจะชะไป
ฝนตก ฮะ อ๋อครับ
ถ้าถ้าไม่คุมเนี่ยมันจะชะหน้าหน้าปูนมันจะเสีย
ครับก็เลยระดมเลยระดมเลย
ก็เลยเลยคุมไว้ก่อนครับ ครับ
เอาให้เสร็จนะ
แต่ถ้าเอาให้เสร็จเลย ให้ปูนให้ปูนจนหมด
ครับครับสิบเจ็ดคิว
ครับ ครับโอ้
ถูกไหมที่ท่านผู้การให้ผมและพวกเราเนี่ยไปเดินนะฮะเพื่อถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นเสาอินทขิลนะฮะหรือพระกระตืบแล้วก็รูปภาพต่างๆนะเพื่อเอามาตัดสินกันและประกอบนะเอามาติดอยู่ตรงนี้ นะ ติดเพื่อให้พวก ประชาชนที่สนใจก็มาดูเหมือนนิทรรศการนะดูรูป มีรูปเพื่อให้ประชาสัมพันธ์ให้เกิดการท่องเที่ยวนะแล้วเราถึงจะเข้าไปในข้างในนะครับสถานที่จริง ท่านผู้ชมฮะ สองเดือนก่อนวันอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นและก็ลงนะฮะตรงนี้ยังเป็น พื้นที่ที่ว่าเป็นที่ลงเป็นดินธรรมดา วันนี้สองเดือน นะครับงานท่านผู้การท่านทำ นี่เป็นทางอัญเชิญพระอุปคุตขึ้น เทียบสองเดือน
เดินเวลาใหม่เดินเต็มก้าวมือกำหลวมยืดอกขึ้น นับ ไป นับต่อไป
พี่ทำเล่น
ไม่งั้นมันไปขวางกัน
สองนิ้วสองนิ้วได้
นะไม่งั้นมันไปขวางตัดแถวกันเวลามาเอาขนมอ่า จับหางอ่อนซะ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก จุดจุด
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก